เอาสถานะเป็นยังไงตอนนี้เนาะทางน้องน้องไก่เนาะสถานะน้องเป็นอะไรเด็ดเนยสถานะก็โสดเนาะบ่มีแฟนหรือว่าแบบเอาง่ายๆก็คือแบบพราบ่มีผัวอยยังไาเนี้หั่นนะโสดแบบเอ่อจกักปีแหละโสดมาตั้งแต่เดือนแล้วสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น,อน,น้อง fc บัดซุคุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแต่ก็ต่างประเทศนําเด้งมินิกับพ่อๆกับช่องเบาเอ็นสตูดิโออีก้เนาะพี่น,อนอ้องเนาะซึ่งมื้อน,นี้ก็บ่ได้ไปทางไรเนาะพี่น้อง วนเวียนอยู kind of mm. it, it ่แถวหมู่บ้านตัวเองเนาะบ้านหัวยางนี่แหละใครบาเมืองสะพอรเนาะซึ่งมื้อนี้ก็ได้มาหาสาวโสดเนาะอันนี้บอกกาได้มากับบ่าวลาวพ่นเนาะเพิ่นจะได้มานะเนาะอืสบายดีบ่าวลาวอืเป็นจังได๋จังได๋จึงมานํากันมื้อนี้เนาะเป็นจังได๋มื้อจังได๋มานํากันเนาะว่างว่างเนาะอพอด้ออกไปยากพี่น้ยบพอดีว่าเฮาก็อยู่บ้านเนาะกับบ่าเห็นเพิ่นแข่งมาใหม้ในเฮือนเพิ่นก็เลยชวนกันลงไปแล้ว เลยลงมาหาเลถวบานบ้านเขาเนาะบ่ได้ไปใกล้มน้เนาะไปใกล้บ่ได้ส่วงนี้งบบ่คคอยมีลิมากยังมันอนี้เด้น้องมาหาน้อง่นนี้แหละน้องพอลางเนาะขันบออนตาไปดครขับไปสอบถามน้องนเห็นยังอยู่นาอบ่อใดใช่ป้เลยนาะพี่น้อง่อ่าสบายดีเนาะสบายดี ก่อนอื่นไปก็ต้องทำสื่อครับเสียงเสียงนาวคนนนาะเอฟซีโอเนาะสื่อจังไรเนาะสื่อไก่สื่อไก่บ้านไหนเนาะบ้านพยังอ้าวคือแถวภาคเหนือเนาะมึงจะพร้อมแข่งสวรรค์เขตเนาะอยู่บ้านเดียวกันกับเจ้าดังแลบ้านเดียวกันก็ต้องทำเพื่อพ่อแม่เอฟซีเนอยางหู้เนาะบางทีหู้แต่บอกเอ็นเนาะคนอื่นเป็นอย่างหู้ได้อันนี้ก็ได้ก็ต้องมาทำก่อนเนาะอายุของเจ้าจากปีเลยสังปีแล้วปี ในครอบครัวเจ้ามีจักคนมีหาคนณโดยไอ้น uh ้องนะนะแต่ว่ารวมทั้งพ่อแม่ก็หลายคนนั่นแหละแล้วเจ้าเนี่เป็นคนที่เท่าไรคนที่สุดท้ายเลยเป็นลูกลาลูกสาวลาเนาะอะไรได้ลูกเปชือกลูกถีก็ไปฝากลูกสาวลาหมุนขอนบ่น้องเลยหมุนลายมุนบ่มีมุนบ่มีปัจจุบันนี้อายุจะปีนะอันนี้เนี่ยสองปีเลย กะสองปีกันเสียหอดแล้วเดี๋ยวเนี่ยหิ้จบโมอะไรโอเจ็ดโมเจ็ดเดี๋ยวปารียนยังต่อปะปารีฮิ้ต่อไม่เป็นแน่แนคืออยากเฮียนต่อตอนทื่นเขาบวรายก็เลยบปารีฮิ้งต่อเราจบมมเจ็ดแล้วก็หยุเหเยด,เ,ด,ดยเ,ยเลย,า,ย,เยา,าเ,ายเ,ยเหตน,น้าอยู่ก็พอก็แม่เข่าหน้าได้ชอบปีนี้ได้เก้าสิบไปเก้าสิบสองคือบวรายพรสมควรอย่างเน,นาะเหตน,หนาลายหน้านู้นก็เลยเห็นาลาย ไรเฮียนจบแล้วมันอยากไปเฮียนยังต่อบ่กะอยากไปอยู่แต่ว่าเงินเฮามันบ่หลายเนาะเรียนจบมาจากปีแล้วเนี่ยอ๋อสิเข้าเป็น4-5ปีแล้วบาา่จักเรียนจบมาแล้วจะโดนโดนอะไรเตันนเ้งแต,ต่2018 19พิ่นตอนนี้ก็2 0องพันสองเนาะถือว่าโดนเตึมแล้วนี่นนสิเข้า24แล้วเนาะยังจักเดือนเสองพันสอนสี่ไม่จีขาจักเดือนนี่นนสิไปเลยเนี่ กล้จะเปิดปีเลยเนาะแมนกล้จะปีใหม่แล้วแล้วตอนนี้หาไเห็ดยังอยู่ใช่ปัจจุบันนี่ยิบเครื่องอยู่เพื่อนปัจจุบันเนื่ก็เจ้านี่มีบอทยิบเครื่องวะมีบอทยิบเครื่องแล้เจ้าได้ไปเฮียนมาว่ายิบเครื่องเป็นไรแมนไปเฮียนมาไปเฮียนทำเพิ่น้อนเป็นไรกก็ไปจ้างเพิลซ้อนยิบนี่อะไรแบบยิบเสือยิบยังแบบได้แบบใดสินะเพิ่นก็ะซอนเอาไปตามนั้นจากเดือนยังเห็นตัว แล้วแต่เขาจะอย,อยู่ถ้าว่าเขาเป็นแล้วเขาเป็นขักอรียโอแล้วเขาก็จังกลับมาก็ได้ถ้าว,ว่าเขาเป็นแล้วจังหัดปุ๊กเลยก็ได้บ่ได้เพราะมันปีหนึ่งนี่นะเขากำหนดให้อลิโอจนมีใบป,ประกาศเห็นบอกเรียนจบบ่มีแ,แต่เรียนเลยสมมุนว่าเรียนจบมาแล้วเขาจะไปเฮ็ดงานยิปผาด้ค่ะถ้าบบุีประกาศคนเดเยวนะกับก็บ่หู้กันก็ได้เลยตีเขาก็หับเลยแล้วว่าเอาความหู่เฮานี่เลยเนาะเขาเป็นแล้ว่นะ เห็นว่าเพิ่นบ่ฮับเป็นยีนแบบเอาประสบการณ์แบบเฮาเป็นเวียกเอาประสบการณ์เถอะเนาะก็ดีเด้บรรนอกบรรนาเอาเนาะไในอัศัยนิบเสื้อผ้าหน้าแพในพื้นเท่าไรก็ยิบเสื้อผ้าน่ะหยิบสินพื้น35,000 35้ันสสิ้าตัดเสือก็นแสนสามสิมันมีไรล่ะหมาพันต้องเป็นเงินไทยนี่เท่าไรวะเท่าไรบอเราห้าส50บาทใช่ไบ่ฮอด100เนาะเงินขึ้นทุกมื้อนี่นะ มาสิบาทเอาแบหน่อยนึงก็หกพันเองในหลังจากทำงานยิบเสียผาอะไรบริษิทอยากไปไทยเหรอเราเรื่องอยากไปไทยบหรอก็อยากไปคือกันไปไทยกะถธนบุิีใส่ตัดเครื่องถุงมือนี่กะพอสั่งเงินเดือนไปไทยได้เอาไปไทยเนี่ยหาเงินได้หลายกว่าคือว่าชาวไก่นี่เห็ดบัตบอกไม่กินข้าวไม่กินข่าวเห็ดเห็ดตั้งแต่เดือดินลังค์คมาแต่มาหลือเปล่ายัง นางท่านมาเห็ดพร้อมกันกับนายคูตาเลยถ้าว่ามากกับมาพร้อมกันกำหนดผลเดือนชักเดือนอะไพกันผลบอว่าเดือนหนึ่งเดือนม่ดเงี้ยกับวันที่ที่เราไปเห็ดเลยอะไรสามพันสามพันเลยทั้งสกายนี่จ่ายเบื่อบอลหรือว่าอะไรจ่ายต่พันเดียวเผนการสถิดเนาะเพราะว่า่อยยาากจเบิราะว่่าาเบอยากจ่ายเบื่อเองมิแต่ว่าเออเราบ่มีเงินยังไงนะเราบอยากจ่ายเบื่อเพราะว่าย่านเขาหัน กักบัตบรบอกจากให้เ่ามาไว้ฮะนะเพราะว่าเขาเนาะผู้ใดได้เงินลายนะแบบเห็ดบัตรด,ด่วนเนี่ยเขาก็ไปทางนั้นลายกว่าฮะนะก็เลยใจเครื่องข้าเลย้าสมุนต์มาไปไทยนี่มีการมีงานเตรียมไหมหรือเปล่านี่อยู่ไทยนี่ยังเพราะว่าก็ยังบริษัทามบริษัทยังแบบเลือกเห็ดงานหรือยังฮะนะมีตังค์ว่าเตรียมตัว เห็ดบัตไว้ซื่อแม่เหลยเห็ดบัตไว้บางทีเขาอยากไปมันจะง่ายสบายนะมีงานเขาก็ไปเลยบางทีมีการมีงานปรับขึ้นมาก็จะได้ไปเนาะแม่เลยจังบัไดยากเห็ดบัตอีกถ้าเจ้าได้ไปทางไทยนี่เห็ดงานยังงานหลักๆแบบว่าตั้งความหมายไว้ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งเป้าหมายไว้เป็นแบบหาอาหารก็ได้แบบนี้าก็ได้หรือว่าแบบไปได้ก็ได้เนาะ นี่คือแบบถ่ายเห็นงานนี่เห็นงานยังก็ได้แมนบอก <Man. S 2> อางานยังก็ได้นี่คือแบบหมัก,กบรรทุงงานบ่าานองแ่ละแต่ว่าถ้าให้หมักก็บ่มักนะแตาว่าทุงงานนะถ้าว<า><า>่าเลือกได้ไดอโอ้งานบ้านนี่วัชเห็ดวันใดคือคือว่าจะแบบก็สบายนะบหมักไปแบบตัวนี้ฮะนะแต่ว่ามันจําเป็นเรี่ยเราก็เห็ดได้คือกันงานบ้านนี่มัน,มน มันต้องเห็ดทุกอย่างเนาะแม่เห็ดทุกอย่างแบบจุกจิกบันโบแล้วจะเขื่อสิเห่นนะมันต้องไปเห็ดตลอดถ้าไปเจอบ้านลังยังไงเนี่ยคือแบบถ้าเขาอยู่คนเดียวนี่คือแบบมันฉีนักโพสพวจนได้องเนาะอ่าทาทาแบบเห็ดคนเดียวค่ะนะงานบ้านในบ้านได้เนาะงานบ้านต้องใส่ข้าวโดทนสูงเลยลยๆเห็ดงานบ้านนะเห็ดทุกอย่างแล้วนอกงานบ้านเนี่ยถ้าต้องคิดคืออยู่เฮือนเขาเลยไดะเนาะเห็ดทุกอย่างเลยอ่าสะเกตดยังไงคือแบบแม่บ้านเนาะแม่แม่บ้านเนาะ ซื้อว่าแม่บ้านนี่คือเห็ดทุกอย่างยาเ <นะ S 2> ื้อผ้านกาแฟเป็นซนะักเมนซักเบิร์ดเนาะเ <ๆ S 2> พอเพอกระเห็ดอาหารถ้าก็เจ้ากินพร้อมเนาะพี่นอ้องนั่งกระชินหนักควรควรอยู่เนาะบางคนมันกระบอกมากเน,ะน,นะาะถือว่าถูกเลยเนาะเห็ดง,งานบ้านเพื่อเฮาสิได้แบบเถ้าแก่ดีพอนาเป็นยังถ้าเจอเถ่าแก่ดีก็ดีไปเนาะ่นงานบ้านก็ดีเห็ดแล้วแล้วก็แล้วเลยนะเป็นเป็นกระชินบอบบางคับเนี่ยครับเห็ดนี้เนาะมันกต่มันกระชิมีเวลาให้อยู่เนาะ นองนอกจากงานบ้านคือแบบเจ้าเจ้าจะใครร้านอาหารเหมือนบอก ด้านอาหารนี่คือแบบอาหารเกี่ยวกับยังที่ว่าเจ้าจากครยก็อยู่ใน้านเขานะเมนอยู่ในฮนเอาก็บว่าได้นะตอนนี้แบบเขามียังมาขายเข้กต่ใคเกี่ยวเลยแบบลาวๆหี่บอกอาหารแบบลาวๆแบบลาวๆนี่ก็ได้เพราะว่ามันง่ายเนาะเอาเห็ดยังมันก็คือแบบอาหารบ้านเขาหะนะเห็ดสบายคลายสบายเมนพวกลาบพวกยังน้องก็เห็ดได้บเห็ดได้เป็นลาบเป็นก้อยยังเห็ดน่อกถ้าไปแบบถือร้านอาหารแบบลาวๆเนาะ อาหารตามสั่งมันยังกะมีนี่คือแบบเห็ดได้เนาะเพราะว่าเป็นกานเชิญไปตบ้านเฮาเนาะแมนเป็นลาบเป็นยังกะเนาะมันมันคล้ายๆคือกันได้อาหารอีสานเนาะนม่กับอยู่ฝั่งเฮาพี่น้องเป็นพวกตำมงุงบ่เนนะหรือว่าเป็นลาบเป็นลาบถุลาบเป็นก้อยมนได้เบิดเป็นแกงเป็นยังไได้เพราะว่าเห็ดเป็นประจําอยู่บ้านเนาะคือน้องเฮ็ดได้เบิดแมนบอกพวกแกงหน่อไม้ลาบซีนโอลาบยังก็เห็ดได้เนาะอยู่บ้านเฮาเนาะอมีโอกาสเนาะ อยากกินอยู่ได้สิมือน้องไก่มากินได้เด้อมาเป็ดมาน้ำบอกเอ็นมีมะเป็ดไม่มีได้โอ้ถ้ามีเป็ดนี่ยขาดไรพี่น้องเลยแงมเนาะยามนี่นะเป็ดมันก่อนขังสิมันผสมควรพี่น้องเนาะต้มเป็ดต้มไก่เนาะถ้ามีเอฟซีเนาะมันเป็นอย่างมาเยี่ยมมายามเนาะยามนี่ถือว่าโอเคอ่าต้มเป็ดต้มไก่เนาะ เข่าใหม่พร้อมเข่าใหม่พอดีเลยเนาะยามนี้นะพอดีก็ได้ยินข่าวว่าน้องน้องไก่ได้เข่าเกาซิทบ่ร์เกาซิทก็ได้เกาซิทสองโอ้พี่น้องมาพอดีแหละเอฟซีได้กินข่าใหม่เนาะเอ็มก็อยากให้เอฟซีมาอยู่บ่แางเอฟซีคนก็ต้องการชาวลาสต้นว่าอยากมาหาชาวลาสเออเอาสดมาหลายปีแล้วจนหดสะซองปีแล้วทุกคนหนับไปเลยชาว อ้แม่หนึ่งขวบนึ่งขวบเลแมนบอกเมนมอหนึ่งขวบา่ต้องนับกัได้นันนะต้องนับยังลินเยอะนับเอาแต่แต่นสิบแปดไปก็ได้สิบแปดสิบเก้าแมนเพราะว่าเนาะอายุสิก็เริ่มนั่นได้แล้วลินได้ยังกิกระโสดมาแต่พูดเนาะแมนอ๋อคือเป็นโสดดนแทนเลือกลายได้ดีคนบางนะแม่นอกนและคนพ้อมน้องเจ้ามีคอบคัวม มีแล้วส่วนไลยกับมีชิมีจนเชิเบิร์ตทุกคนเลยแหละแบบหมู่รุ่นเดียวกันนะผู้ชายผู้หญิงอ่ะมีไปแล้วจนมีลูกจนมีลูกแล้วก็มีลูกเป็นไงแมนผู้ชายกับเขาก็มีลูกไปแล้วส่วนไลยนะบอสแต่วคอมเมอร์นี่เนาะคนอ่าัยรุ่นคืออ่าน้องน้องไก่แบบอยากมีครอบครัวไว้อยากสร้างครอบครัวไว้เนาะอายุประมาณสิบเก้ามาสานี่คือแบบอยากมีครอบครัวละนะ มแมนแต่หลายคนเา็มนบางคนเ<ค>ขาจะมีไว้เนาะถ้า,ถาเฮียนจบออกมาแล้วถ้าบ่มมีเงินไปเฮียนต่อเนี่ยคือแบบเ <c oughs> อาผัวแมนถาม้ามอผัวก็คือแบบไปหาเงนินอยู่ฟังไทย บางคนเขาก็เอากันกลับไปหาเงินที่ฝั่งไทยมาสร้างเสือนสร้างเขามาเขามาเอากันนี่คือแบบมาชูน้ำกันนี่เลประเด็นเด้เนาะแบบมัมัแมนเราแบบแมนคืออยู่ลาวคนนี่คือแบบถ้าเอากันนี่คือแบบอพูชไยซ้ายไปอยู่น้ำพายิงพี่นั่นคือแบบคอกันไปต็เรียบร้อยแล้วเนาะคือแบบ แต่ฝั่งซ้ายเพิ่นบอกเข้าใจได้บางทีเอากันแมนเอากันคืออย่างประมาณนี้เนาะมันแต่ว่ายังันกต้องคิดได้ลายแบบแม่ต้องขอโทษขออภัยนะ่น้องใช่ครับแบบนี้เนาะแต่ว่าเอากันนี่คน2คนมาอยู่นํากันเนาะแม่นๆๆอยู่เป็นคู่สามีเอ็ไแล้วเนาะแมนแมนแล้วเนาะ บ้านเฮาม่แต่อยากใช่แบบนี้เนาะแม่แต่ว่าแบบไม่ว่าง so so mm ่ายๆเนาะบ้านเฮานะเป็นครัวเป็นเมียกันอะไรไปน้องว่าง่ายๆเนาะเป็นครูชีวิตกันเนาะมาแต่ทั้งหมูู่่เอาครัวเมียหมดเลยทั้งน้องเลยค่ะยังบอดีอินชาเหมืนบ่โอ้เอาเลยองอินชาบ่กับบอดีอินชาด้วยทางเฮากับเฮาคิดไปแบบยังบ่มียังเสียนะเป็นของเฮาเองนี่ก็บ่อยากได้แน่นะความคิดดีพี่น้องเว้าคือน้องเพิ่นว่า อ่ายังบ่มียังเป็นกองตัวเองพี่น้องก็คือแบบอ่ายังบ่อยากได้เนาะก็ตอนนี้ยังอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่เนาะอ่าพี่น้องเลยก็นเนาะเวลาเอากันมายังมันโดยแม่มันบ่มียังเอากระสีลำบากเนี่ยนะแม่แม่แม่ควบนแน่นคนอยู่พี่น้องเลยคลเมอร์นี่คลเมอร์นี่มันมันมีแต่ใส่เงินอย่างเดียวพี่น้องอ่าบว่าชีเห็นยังก็แล้วแต่นะใส่เงินพี่น้องเลยคลเมอร์นี่นะเนาะอ่าแล คนแบบใดที่น้องอยากคบอัญโยเอาอายุก่อนน้องอายุนี่ต้องรุ่นอายขึ้นไปซัมไดประมาณเซาห์ขึ้นไปประมาณนี้เซาห์ขึ้นไปแอนอโยลายกับโบเทติเอาเอาประมาณสี่สิบได้อยู่บ่ได้อยู่สี่สิบสี่สิบมาสิบได้อยู่จังหวัดนักวิจักติสิบสี่สิบนี่ได้อยู่แต่ว่าห้าสิบก็คือพีเนาะพอจอนนี้มันลงซะได้พอในห้าสิบายแล้วห้าสิบกว่าเนาะสีพหกสิบแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าสีอยู่ในสี่สนี่เนาะไม่ว่าน้องเพิ่นคิดแบบเอาเลยอยากให้ทั้งสามีคุ้มนะแบบแบบดูแลเขาได้เนาะแต่ว่าเป็นผู้นำครอบครัวแบบสันเนาะมักแบบผูาชายคิดได้แบบนั่นะวางแผนเก่งสินะโดยเนาะเอ้าก็สีประมาณนี้เนาะพี่น้องทางน้องเพิ่นเนาะอัอยู่สี่สิบฮะสั่งห้าเนาะสั่งห้าฮะสี่สิบประมาณจ้พี่น้องเอ้ยเกิสีประมาณนี้เนาะและ อ่าสเปกเดีอยวสเป็นแบบเป็นคนแบบใดน้องละสเปกนี้โดยมักุซ้ายที่สูงสูงสูงต้องสูงมาก่อนเลยพอมขาวนี่คืออันนาโบติสภาไในแบบซีพิวแบบประมาณร้อยหกสิบขึ้นไปหกสิบกว่าหกสิบกว่าขึ้นไปเลยโอ้ทางน้องเป็นมาคนสูงพี่น้องเนาะแต่คนเตี้ยนี่บบบอกป้านใดบอกป้านใดจะนี่บอกแม่สเปกแม่ยเห็นตัวนี้วะละอเวลาหยิไปแบบมัน ฉมดว่าเตี้ยกว่าเมียมันผักบุกขาดได้เหมือนเดียวน้อราะว่าตัวเองก็เตี้ยอยู่แล้วเนี่แต่ทั้งน้องไก่สูงเท่างได้จ้ะเจ้าบ่ายแท็กเต้โดนอะไประมาณเลยห้าสิบห้าสิบนี่แหละห้าสิบห้าสิบไปแล้วห้าสิบสองสิบสามบอหมดบ้าหายอู้พี่น้องเลยเอาน่องผึ่งก็อยากได้คนสูงพี่น้องเลยเนาะคนเตี้ยอันกว่าผึ่เพิ่นก็บบ่เอาพี่น้องเลยเอาเบิ่งเด้อคนสูงเนาะคนสูงคนใด้เนาะ คนที่ว่ามาจีบนี่เป็นฝั่งไทยฝั่งลาวก็ได้เหมืน,น <แก S 1> บอ,นนอกได้ได้บอสแม่นได้ไดบติบดีพี่น้องทางน้องพันบติเด้อพี่น้องเดอ้อเบิ่งเราเนาะสาวโสดพี่น้องโ <c oughs> สดมาหลายปีแล้วพี่น้องโสดมาหลายปีเนาะเอิ่บอกเอ็นมียังกี่ถามน้องเพิ่นแบบนี้เนาะมาถามไปถ้าสมมติว่าเอฟซีบิ่เอ็นมาหาเนี่ยจะมาอะไรบ่มาได้มาเยี่ยมยามได้เนาะเยี่ยมยามแบบเป็นพี่เป็นน้องนะถึงยิ่งบอกเอนเป็นแฟนกันนะครับมาได้เนาะ เอาแล้วน้องมาหนีเก่ามึงยังไรน้องบอกแอในก็ได้ทำทำข่าวทำข,ข่าวน้องฟังเพ่อนก็ว่า,ววาตอนนี้กำลังเตรียมตัวเห็นบททัตรทีไปไทยเนาะทาว่าบัตรมากอะทีไปไทยบางทีก็อาจทิพย์บดไปเนะาะกะราะว่าเห็นใบก่อนเนาะเผื่อบางทีมีงาน,น,นเนาะคันวิวก็ได้และเพิ่นกันยังสโสดอยู่เนาะคันวิวก็ได้สโสดมาหลายปีเลยเนาะคืออยากมีครอบครัวเลยเพราะมัจในจังเปิดใจกันยังเปิดใจไปได้เลยเนะเปิดใจหาคนคุยขนัวะนวิวเนาะ น้องผมก็อยู่ชั้นองปีเลยเนาะวันนี้กับบุม้มยังไลน์เนาะบอกกันการจะขอโตลำลาพ่อแม่พี่น้องกคิดหน้า <No. S 1> คลิปหน้าย,ยจะพอกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็บจะขอจบคลิปเอกท่านี้เนาะคลิปหน้ายจะพอกันใหม่สบายดีเลยสวัสดีสวัสดีส